ชายคนนี้อยู่ดีๆก็หมดสติล้มลงไป ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล หลังจากที่เขาฟื้นแล้วหมอก็แจ้งผลการตรวจให้ทราบ
คุณเป็นมะเร็งที่ก้านสมอง ระยะสุดท้ายครับ หมอคงจะช่วยอะไรคุณไม่ได้
แล้วผมจะอยู่ได้นานแค่ไหนครับหมอ
หมอคิดว่า ถ้าคุณดูแลสุขภาพดีๆ คุณก็คงจะอยู่ได้ ถึงสองเดือนครับ
เขาเป็นมะเร็งที่ก้านสมอง เขากำลังจะตาย ชีวิตเขาเหลืออยู่แค่สองเดือนเท่านั้น วินาทีนั้น สิ่งแรกที่เขานึกถึงคือลูกชาย ลูกชายคนเดียวที่เขาได้เหินห่างมานานแล้ว นับตั้งแต่เขาแยกทางกับภรรยา ลูกชายก็อยู่ในความดูแลของเธอ กว่าสิบปีแล้วที่เขาไม่ได้ใกล้ชิดกับลูกเขาเลย
มาทำไมอ่ะ มีอะไรเหรอ
ตุ๊ก ปิดเทอมเนี้ย ผมขอลูกไปอยู่บ้านผมนะ นะ ผมขอร้องเถอะ ถือซะว่าเป็นการขอร้องครั้งสุดท้ายก็แล้วกัน
ถึงแม้เธอจะไม่เต็มใจนัก แต่ครั้งนี้เธอก็ยอม แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดว่าจะได้เจอ ก็คือสิ่งนี้
พ่อพาผมมานี่ทำไม ผมไม่อยากจะอยู่นักหรอกนะที่เนี่ย
แต่นี่บ้านพ่อนะ
ก็บ้านพ่อนั่นแหละที่ผมไม่อยากอยู่
ปฏิกิริยาต่างๆที่เขาได้รับจากลูก เป็นสิ่งที่เกินความคาดหมาย ลูกไม่ยอมรับในตัวเขา
เตือนลูก เตือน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 ได้แล้ว
อะไรเนี่ยพ่อ ผมถามจริงเหรอพาผมมานี่ทำไมเนี่ย
เอามาช่วยตกแต่งบ้าน
ตกแต่งบ้าน
อืม อ่ะนี่เสื้อผ้า เปลี่ยนซะ นะ
อะไรเนี่ยพ่อ พาผมมาแค่ตกแต่งบ้านเนี่ยนะ
อืม พ่อต้องการจะฝึกแกให้แกเป็นคนที่เข้มแข็งและมีคุณภาพ เปลี่ยนเสื้อผ้าซะ
ผมมีคุณภาพได้ไม่ต้องมีพ่อ
จากจุดที่ห่างเหินจุดนี้ ทั้งคู่ก็เริ่มตกแต่งบ้านด้วยกัน แต่ละวันแต่ละวันที่ทั้งคู่ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มเปลี่ยนไป
ทาสีก็ไม่เรียบ ทาสีเขาต้องรูดตรงๆแบบนี้ไม่ใช่แผลๆๆอย่างแก
อ๋อ
นี่ ต้องรูดตรงๆอย่างนี้
รูดตรงๆเหรอพ่อ แบบนี้นะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาพ่อผมรูดตรงๆไม่ใช่เหรอก็รูดแล้วไง
เฮ้ย เลอะหมดเลยเนี่ยซักออกเนี่ย
อ่าพ่อผมซักให้นะไม่ต้องบ่นไปหรอก
โอ้
เสื้อเลอะแค่นี้เองเออ
ซักให้ใช่ไหม
ซักให้ก็ซักให้ก็ซักให้พี่
นี่
เอ้ย
นี่อย่างนี้พูดตรงๆอย่างนี้
อ๋อ เอาจริงๆเหรอเนี่ย เอาจริงๆพอแล้ว
ไม่น่าเชื่อว่าในเวลาเพียงไม่นาน ความรู้สึกของลูกที่มีต่อพ่อได้เปลี่ยนแปลงไปมากมายขนาดนี้ จากจุดที่ห่างเหินกลับกลายเป็นใกล้ชิด จากความเกลียดชัง กลับกลายเป็นความรัก จากความรู้สึกที่ว่างเปล่า กลับกลายเป็นความผูกพัน และก็มาถึงวันนี้ วันแห่งความสำเร็จ
เสร็จสักทีนะพ่อ เห็นฝีมือผมยัง
พ่อมีเรื่องจะคุยด้วย
มีอะไรจะบอกผมมาพ่อ ว่ามาสิมา
พ่อเป็นมะเร็งนะ ระยะสุดท้ายแล้วด้วย
เขาเล่าความจริงให้ลูกของเขาฟังเกี่ยวกับโรคของเขา
บ้านหลังเนี้ย เป็นสมบัติชิ้นสุดท้าย ที่พ่อจะมอบให้กับลูก บ้านที่เรา ช่วยกันสร้างขึ้นมา
พ่อเห็นแก่ตัว พ่อเห็นแก่ตัว พ่อทำอย่างเงี้ย เห็นแก่ตัวชัดๆนะ พ่อบอกให้ผมรักแล้วพ่อจะทิ้งผมไปเหรอ ผมเกลียดพ่อ ปล่อยไม่ต้องมาจับมือผม ผมเกลียดพ่อได้ยินไหม
จากดวงดาวแห่งความศรัทธา กำเนิดเจ้ามาด้วยความรักยิ่งใหญ่ เจ้าคือแก้วตาดวงใจ สายใย ลูกโซ่แห่งชีวิต ผ่านลมฝนผ่านร้อนผ่านหนาว ใต้ร่มเงาบ้านเราเคยพักพิง ลูกเอ๋ยเจ้าเคยพร้อมทุกสิ่ง บางสิ่งหายไป จากใจ